ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกันในหัวข้อการสร้างหมวดหมู่ ให้กับวิดีโอของวิดีโอบน YouTube ของเรานะครับ เรามาดูว่าวิธีการสร้างหมวดหมู่หรือที่เขาเรียกกันว่าการสร้าง เพลย์ลิสต์ นะครับ มีวิธีการสร้างยังไง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันว่าไอตัว หมวดหมู่วิดีโอตัวเนี้ยหรือว่า เพลย์ลิสต์ อ่ะ มันคืออะไรแล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาที่ เพลย์ลิสต์ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวดูตัวอย่างของผมก่อนนะครับ ผมเข้ามาที่ เพลย์ลิสต์ แล้วผมเลือกตัวนี้แล้วกัน ลองสังเกตดูนะครับ ด้านขวา จะมีหมวดหมู่ของวิดีโออยู่นะครับ ซึ่งจะจัดกลุ่มตามที่เราต้องการนะครับ สมมุติเราสร้างวิดีโอเรื่องอะไร เราอยากที่จะแบ่งกลุ่มแล้วรวมกลุ่มวิดีโอนั้นเข้าไว้ด้วยกัน นี่แหละครับ เขาเรียกว่าการสร้างหมวดหมู่ วิดีโอหรือการสร้าง เพลย์ลิสต์ นั่นเองนะครับ วิธีการสร้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ สตูดิโอผู้สร้างของผมก่อน แล้ว หลังจากนั้นนะครับให้มาที่ หน้าแดชบอร์ดนะครับ แล้วคลิกไปที่ดูช่องนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ดูช่องนะครับ เสร็จแล้ว ท่านจะเห็น เพลย์ลิสต์ นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็น เพลย์ลิสต์ เราลองคลิกเข้าไปที่ เพลย์ลิสต์ นะครับ ซึ่งตอนนี้จะเห็นได้ว่าผมมีหมวดหมู่อยู่ 1 2 แล้วก็ 3 ก็คือวิดีโอที่ผมชอบ เขาก็ทาง YouTube เนี่ยก็จะรวมมาเป็น หมวดหมู่ให้เราด้วยนะครับ วิธีการสร้างก็ง่ายๆนะครับ พอมาที่ เพลย์ลิสต์ แล้วจะเห็นปุ่มบวกนะครับ ใช่ไหมครับ เขียนว่า เพลย์ลิสต์ ใหม่ แล้วก็คลิกทำการแล้วทำการตั้งชื่อ ชื่อตรงนี้ก็คือ ชื่อหมวดหมู่หรือชื่อกลุ่มที่เราจะสร้างนะ ตอนนี้ผมจะสร้างเป็น ทดสอบนะครับ ทดสอบ เพลย์ลิสต์ ทดสอบหมวดหมู่ก็ได้นะครับ ผมสร้างว่าอย่างนี้นะครับ ทดสอบหมวดหมู่วิดีโอ แล้วหลังจากนั้นผมก็คลิกสร้างนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ มีเพียงเท่านี้ สำหรับการสร้าง เพลย์ลิสต์ แล้ว วิธีการเอาวิดีโอมาลง เพลย์ลิสต์ ก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับตอนอัปโหลดวิดีโออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาอัปโหลดให้ดูแล้วเอาวิดีโอมาใส่ เพลย์ลิสต์ นี้นะครับ สมมุติผมต้องการวิดีโอที่จะเอามาใส่ เพลย์ลิสต์ ที่ผมได้สร้างเมื่อกี้นะ ผมก็มาที่อัปโหลดนะครับ แล้วเลือกไฟล์วิดีโอเลย เดี๋ยวผมจะเลือกไฟล์วิดีโอสักวิดีโอหนึ่ง นี่ ผมเลือกไฟล์ test นะครับ เสร็จละ เห็นไหมครับ หลังจากที่วิดีโออัปโหลดแล้วเนี่ย เราลองสังเกตนะครับว่า YouTube จะให้เราใส่ชื่อวิดีโอใช่ไหมครับ คำอธิบาย แล้วก็แท็กตรงนี้ก็เหมือน keyword ที่เวลาคนที่ค้นหาวิดีโอเขาต้องการนะครับ เขาก็จะใช้คำแล้วค้นหามา ซึ่งคำตรงนี้ ก็จะมาเชื่อมโยงแล้วก็นำวิดีโอเราไปให้คนที่ค้นหาได้ชม ส่วน เพลย์ลิสต์ ของเรานะครับ ตัว เพลย์ลิสต์ ก็อยู่ที่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เพิ่มใน เพลย์ลิสต์ วิธีการเพิ่มเราก็คลิกนะครับ แล้วก็เลือก ว่าเราจะเอาวิดีโอตัวที่เราอัปโหลดเนี่ยไปจัดกลุ่มอยู่ที่ตัวไหน ในตอนนี้ผมเอาไว้ที่เนี่ยครับที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นี้ ทดสอบหมวดหมู่นะครับ ผมก็เลือก หลังจากนั้นนะครับ ประมวลผลเสร็จสิ้นแล้ว ถ้าท่านไหนสร้างรายได้ก็อย่าลืมติ๊กสร้างรายได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ แต่อันนี้เป็นวิดีโอทดสอบ ผมจะไม่ติ๊กนะครับ ผมจะไม่ติ๊ก โอเค หลังจากนั้นติ๊กเผยแพร่นะครับ เสร็จละ เดี๋ยวเราลองกลับไปดู กลับไปยังการแก้ไข โอ้ ไม่ต้องแล้วครับ ไม่ต้อง โทษที โทษที โอเค เดี๋ยวลองกลับไปดูที่ เพลย์ลิสต์ นะครับ ลองมาที่รูปโปรไฟล์ แล้วไปที่ สตูดิโอ ผู้สร้าง ลองมาที่ช่องนะครับ โอเค เดี๋ยว ไม่ใช่นะครับ ไปที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ ไปที่หน้าแดชบอร์ด ดึกๆแล้วนะครับ เริ่มรวนแล้วตอนนี้เครื่องผม <laughs> เริ่มง่วงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตี 3:56แล้ว โอเค ไปที่ดูช่องนะครับ เราลองมาดูที่ เพลย์ลิสต์ หน่อยครับว่า มีหมวดหมู่ที่เราได้สร้าง เห็นไหมครับ มีหมวดหมู่ ที่ผมตั้งชื่อว่าทดสอบหมวดหมู่เมื่อสักครู่นี้ ลองคลิกเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ มีวิดีโอชื่อเทสขึ้นมาละ ถ้าผมต้องการจะอัพอีกเหรอ ลองอัพอีกก็ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มลงที่หมวดหมู่ตัวนี้ ผมก็อัพอีก ลองดูนะครับ ลองดู แล้วกำหนด เพลย์ลิสต์ อีกนะครับ แล้วไปที่ เพลย์ลิสต์ ทดสอบหมวดหมู่วิดีโอ รอวิดีโอโหลดให้เสร็จหน่อยนะครับ ใจเย็นๆนะครับ รอสักครู่ โอ้ วิดีโอนี้ซ้ำกับวิดีโอที่คุณอัปโหลดแล้ว โอเค ผมอัพมัน YouTube ไม่ให้เราอัปโหลดวิดีโอซ้ำนะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาอัปโหลดอีกสักวิดีโอหนึ่งแล้วกัน แต่ผมไม่มีวิดีโอสั้นๆเลย มันจะอัปโหลดนาน เอาเป็นตัวไหนดี ตัวนี้น่าจะสั้นนะครับ ผมเลือกเป็นวิดีโอตัวเนี้ย เดี๋ยวรอให้มันอัปโหลดครบ100สักหน่อยนะครับ แล้วผมก็มาเลือกที่ หมวดหมู่ ผมเชื่อว่ามาถึงตรงนี้ ท่านก็สามารถที่จะสร้างหมวดหมู่วิดีโอได้ละนะครับ แต่อันนี้ผม ลองทดสอบ อัพสักอีกหนึ่งวิดีโอให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการสร้างหมวดหมู่ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็สามารถที่จะทำได้อยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ มาแนะนำเพิ่มเติมเผื่อ ใครอาจจะลืมไปบ้าง หรืออาจจะหลงลืมไปบ้างนะครับ ผมก็ มาแนะนำส่วนนี้เพิ่มเติมนะครับ ไม่ได้อีกนะครับ วิดีโอผมอัปโหลดไปละ โอเคนะครับสำหรับ ผมว่าตอนนี้ทุกท่านก็น่าจะ สร้างได้แล้วนะครับ ขออภัยด้วยนะครับทำให้เสียเวลาเมื่อสักครู่ ประมาณนี้นะครับสำหรับการสร้างเพจลิสต์ โทษทีนะครับ วันนี้ผมมีทดสอบให้แค่วิดีโอเดียว <laughs> จริงๆตั้งใจจะ อัพหลายๆวิดีโอเหมือนกัน นี่แหละครับ การจัดหมวดหมู่ ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะ สร้างเพลย์ลิสต์เพิ่มเติมก็ กลับไปยังส่วนการเพิ่มเพลย์ลิสต์นะครับ แล้ว จังหวะที่เราอัพวิดีโอเราก็มาเลือกนะครับ ว่าเราจะเอา วิดีโอเข้าไปจัดกรุ๊ปในเพลย์ลิสต์ตัวไหน เข้าไปจัดในหมวดหมู่ตัวไหน อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีการสร้างหมวดหมู่นะครับ ก็ ผมว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขออภัยนะครับ ที่เมื่อสักครู่ทำให้รอเกี่ยวกับการโหลดวิดีโอ สำหรับ วิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ